พร้อมไหม
มองกูขนาดเนี้ย กูก็จูบให้ล้มเลย
คนบางคน ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยังที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร
ท้าทายเหรอ มองกูขนาดเนี้ย
แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอ
กูก็จูบให้ล้อมเลย
เพียงแค่เธอ แค่นั้นเลย ที่ฉันต้องการหยุด ตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ
มีคนจีบแล้ว สารวัตร
ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ
สารวัตรมีแฟนแล้วชื่อไท
อยากแก่ไปด้วยกัน
ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน
เออ แก่ก็แก่
แค่เป็นเธอ